ช้าๆลูกช้าๆบ่ต้องพาว
ต้องไปใส่ละ
จักบ่ฮู้สิย่างไปไส
โอ้ย รถรถ
รถเพิ่นมีกล้วยรถเพิ่นมีกล้วย ยับออกยับออก มาเด้อมาเด้อมาพี่เด้อไปไปไปหาเตะบอลไป
เด็กมันยังมีเกิด
อีกล่ะ เราสิไปไสบัดนี้ เราสิพาไปไสบัดนี้
ทางย่างเรียนยังวะ สถานีต่อไปทองหล่อ This is ทองหล่อ ทองหล่อ station เนี่ยแล่นตั้งแต่นี่ ตั้งนาน
บู๊หุ่นเขามาบอกยางค่ะ เขามาหุ่มจีตา แม่ว่าอย่ามาตัวว่าบ่ฟัง
วนอยู่ล่ะ
<laughs>
คนประเทศเออน่ะคน เออ
เอาเอา
เนี่ยเนี่ย
ถูพ่อถูจนเลือด
นั่นแหละ
สิตามาเด้อลูกมาเด้อ
เนี่ยไปจากถูกสิ
ถูยามไหนเลือดยามนั้นก็ยังว่า
อาบน้ำบ่
ถูคักถูแหน่
อาบน้ำบ่ เฮ้ย อาบน้ำบ่ล่ะ
แล้วแต่
อาบไปเปิดไป มามามา มา ไปดึงมาไป จ้ะ
บ่แม่นเพิ่นเธอบ่ย่างบุบบุบบุบมาอยู่นะ พุ่นวะ
เอา
โอ้ยพอไปเลย
นี่สะพาน
โอ้ยเบิ่งสภาพในพอเอ้ยขี้ลายกระดอเอาลูกมาลูกมา
อืมมา
เละตุ้มเป๊ะบ้านนี่ อย่าบ่ท้องนะ แม่นบ่ เออแม่น นั่นน่ะ แม่บุญธรรมค่ะแม่บุญธรรม แม่บุญธรรม จอยอยู่กับ จอยอยู่กับป้าแก ป้าแกดูแลดีดี เห็น เห็นกล้วยอยู่หม้องใดเห็นเห็นเห็นกล้วยเพิ่นก็สิแวเห็นกล้วยทางใดก็จะแว ก็มีแต่สร้างงา อุตยะหญ้าอยู่นี่งามงามเนาะ เป็นตาตัดไปให้งัวจ้ะวะ
อาบอยู่บ้าน
อีแม่ไอริสถามอาจอยพาพ่อเดินหรือพ่อพาลูกเดินกันแน่นะ
เดี๋ยวพาเดินครับ
<laughs> อาจอยพาเดินบ่เบิดอ่ะ เออ
เออหุ่นนะ
อิหยัง ขี้ดินใส่หัว รู้สึกว่าลูกชายสิพาพ่อย่างหลายกว่านะคะ ไปย่างไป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  มาเด้อมาเด้อ สร้างปลาสร้างปลา
เขาว่าเป็นดอก เป็นที่ไรสร้างอะไร รอเขาไม่ได้
ขี้แตกขี้แตก
ถอยหลังถอยถอยคุณถอยขึ้น ถอยถอย
ถอยถอยเออเออ
ถอยถอยเออเออถอย ถอยถอยถอย
เออ
ถอย เออถอยถอย
จำไว้เด้อบัดครับจำไว้เด้อบัดนี้จำไว้เด้อ
เออถอยถอย เออ เวลาจะขี่ถอยหลังขี่มา
แล้วเนี่ย
นั่น
<laughs> คือเก่าพี่น้องเอ้ย
มา บนบอกบน
อุตส่าห์สอนว่าให้หันดาขี่ข้างมันทางบ่แม่นทำ ดูดูพี่พี่ <laughs> บอกหน่อยสิมันคือสิมาอาถรรพ์แต่ละวะ มา มาขี่ใช่หนาเฮือนเฮาเฮ้ย สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ พาลูกชายเดินค่ะแม่แม่ค่ะ เหลื่อมตาจักหน่อยเด้อค่ะเพราะว่าเรา เดินอ่ากลับ